เรื่องที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้อาจจะดูเว่อร์เวอร์สักหน่อย แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้อิงนิยายใดๆ อย่าเพิ่งด่วนปฏิเสธในสิ่งที่เจ้าของไม่เคยเจอเจอก็แล้วกัน เพราะแม้แต่ผู้ที่ท่านเจอนี้ หากไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับท่านจริงๆ ท่านก็คงจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า ย้อนเวลาจากนี้ล่วงไปประมาณสิบปี พระอริยสงฆ์หนุ่มรูปหนึ่ง ซึ่งมีภูมิจิตภูมิธรรมระดับอนาคามี มีภูมิลำเนาอยู่แถบจังหวัดอุดรธานี ท่านเป็นพระที่ชอบเล่นฌานเป็นปกติ จนเกิดคุณวิเศษต่างๆตามมา ตามวาสนาและบารมีที่สั่งสมมาแต่ครั้งอดีตชาติ มีหูทิพตาทิพ มีเจโตปริยญาณ ใครนึกคิดอะไรรู้หมด อยากรู้อะไรกำหนดจิตดูรู้หมด เห็นผีเห็นเทวดาเห็นสิ่งที่เกินกว่าที่ตาเนื้อจะมองเห็นได้เป็นปกติ ด้วยอุปนิสัยคึกคะนอง ซึ่งติดตัวมาแต่เป็นฆราวาส เมื่อบวกกับคุณวิเศษที่ได้แล้ว มันจึงทำให้ท่านมีปฏิปทาที่โลดโผนโจรทะยาน มีความบู๊และความบุญอยู่ในตัวเสร็จสรรพ สถานที่ใดเจ้าที่แรง ชอบข่มเหงรังแกผู้คนให้ยอมสวามิภักดิ์ต่อตนเอง ท่านก็จะไปจัดการกับเจ้าที่นั้นๆ จนเจ้าที่นั้นๆเขาพ่ายแพ้ราบคาบ ไม่กล้าหืออีกต่อไป แต่ก็มีบางพื้นที่ที่ท่านต้องยอมปล่อยผ่าน เพราะเขามีพลพรรคมากมาย ลำพังตัวท่านรูปเดียวอาจจะสู้ไม่ไหว เช่นผาแดงนางไอ่ ท่านบอกว่าพวกนี้เป็นจิตวิญญาณที่ยึดติดกับเรื่องราวในอดีต พากันตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้นมา และมีวิญญาณเร่ร่อนมากมาย มาร่วมสวามิภักดิ์เข้าเป็นพรรคพวก โลกของจิตวิญญาณนั้น บางมุมก็ไม่ต่างจากโลกมนุษย์เราหรอก เมื่อมีผีที่ดีก็ต้องมีผีที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน แม้แต่สถานที่ซึ่งเรียกว่าวัดประจำหมู่บ้าน ซึ่งพระอริยสงฆ์หนุ่มรูปนี้ต้องเข้าไปพักอาศัยอยู่ หลังกลับมาจากการจาริกไปในที่อื่น ก็ยังมีเจ้าที่ที่เรียกว่าปู่ตา ตั้งตัวเป็นใหญ่ปกครองเหล่าบรรดาผีที่อยู่ในบริเวณเขตวัด แต่เผอิญปู่ตาตนนี้คงจะบ้าอำนาจไปหน่อย เพราะนอกจากจะกดขี่บรรดาเหล่าวิญญาณในเขตปกครองของตนแล้ว ก็ยังบังอาจที่จะใช้อำนาจของตนแทรกแซงระบบของพระสงฆ์องค์เจ้าอีกด้วย มันจึงทำให้พระอริยสงฆ์หนุ่มรูปนี้ไม่อาจนิ่งนอนใจได้ จำเป็นต้องจัดการให้ละพยศเสียโดยไว ทั้งๆที่รู้แก่ใจว่าศึกครั้งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะทางฝ่ายปู่ตาโน้นก็มีพรรคพวกเยอะเอาการ แต่ก็ต้องลองสักตั้ง ดังนั้นศึกระหว่างพระและวิญญาณปู่ตาจึงเกิดขึ้น ซึ่งสถานที่เปิดศึกนั้นก็ไม่ใช่ที่ไหน ก็คือบริเวณวัดนั่นเอง พระอริยสงฆ์หนุ่ม ท่านเตรียมตัวพร้อมเต็มที่ เข้าฌานชาร์จกำลังแบบเต็มสูบ เมื่อถึงยามต่อสู้กันจริงๆ ท่านก็ใช้อำนาจจิตของท่านอธิษฐานอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายเข้าต่อสู้ ทางฝ่ายปู่ตาโน้นก็ใช่ด้อยยิ่งกว่าท่านเลย มีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อสู้มากมายเช่นเดียวกัน อีกทั้งยังมีลูกน้องมากมายด้วย สถานการณ์การต่อสู้กันดุเดือดเลือดพล่าน ปานประหนึ่งว่าสงครามโลกครั้งที่สอง เหล่าวิญญาณผีทั้งหลาย ซึ่งอยู่ในบริเวณเขตวัดทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งลูกเล็กเด็กแดง ต่างพากันหนีภัยสงครามครั้งนี้กันจ้าระหวั่น พากันหนีตายไปอยู่ในเขตของหมู่บ้านกันหมด สงครามครั้งนี้กินเวลากันเป็นวันๆ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะยุติลงง่ายๆ ยังไม่มีฝ่ายใดชนะและก็ยังไม่มีฝ่ายใดพ่ายแพ้เลย พระอริยสงฆ์รูปเดียวแต่กล้าที่จะสู้รบกับกองทัพผีจำนวนเป็นร้อยๆพันๆได้แบบสูสี พระอริยสงฆ์หนุ่มท่านบอกว่า ทางด้านปู่ตาโน้นเกือบจะพ่ายแพ้ให้แก่ท่านแล้ว แต่ก็ยังสามารถเกณฑ์ยักษ์ให้มาช่วยเจ้าของได้อีก เมื่อทางโน้นเอายักษ์เข้ามาต่อสู้ ท่านก็จำเป็นที่จะต้องส่งสวยบุญขอกำลังหนุนจากรุกขเทวดามาช่วยท่านเช่นกัน เมื่อสถานการณ์เริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีทีท่าว่าจะจบลง ประกอบกับท่านเห็นว่า บรรดาผีทั้งหลายที่ไม่รู้อิโนอิเนต่างได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า เพราะภัยสงครามอันเกิดจากฝีมือท่าน ท่านจึงเสนอยุติสงครามไว้กลางคัน โดยมีข้อแม้ว่า ทางปู่ตาจะต้องไม่ยุ่มย่ามกับพระสงฆ์ คือห้ามจุนจ้านกับพระอีกเด็ดขาด มิเช่นนั้นคงได้บาดหมางกันอีกรอบ เมื่อตกลงกันด้วยดีแล้ว ท่านก็ได้เดินไปปลอบขวัญจิตวิญญาณทั้งหลายที่พากันหนีตายลงไปในเขตของหมู่บ้าน ยิ่งเห็นสภาพการหนีตายของเหล่าวิญญาณ ท่านยิ่งสงสารขึ้นอย่างจับจิตจับใจ ท่านจึงรวบรวมสมาธิอธิษฐานให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับเข้าที่ดังเดิม ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เพราะกำลังของท่านตกไปมากแล้ว ท่านจึงอธิษฐานช่วยได้เป็นบางส่วนเท่านั้น สงครามระหว่างภาคโลกวิญญาณผ่านไปด้วยความดุเดือดเลือดพล่าน และจบลงด้วยความเสียหายย่อยยับของหมู่บ้านผี แต่ในสายตาของมนุษย์ทั้งหลายในภาคโลกมนุษย์นั้น บริเวณที่สู้รบกันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ดูปกติดีมาก บริเวณวัดก็คงเป็นบริเวณวัดเฉกเช่นทุกวันนั่นแหละ หลังจากสงครามยุติลงได้ไม่นาน ขณะที่พระอริยสงฆ์หนุ่มกำลังจะเตรียมตัวนั่งสมาธิดังที่เคยทำทุกวันภายในกุฏิของท่านเอง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ได้มีพระภิกษุลึกลับสี่รูป หายตัววาบมาจากที่ไหนไม่รู้ มาปรากฏกายล้อมพระอริยสงฆ์หนุ่มไว้ ซึ่งท่านก็ไม่เคยเห็นและรู้จักกันมาก่อนเลย พระภิกษุลึกลับทั้งสี่รูปบอกว่า ในนามแห่งพระอริยสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราทั้งสี่ขอปรับอาบัติท่าน โทษฐานที่ท่านขาดเมตตาธรรม ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่จิตวิญญาณทั้งหลาย ใช้อำนาจจิตอิทธิฤทธิ์ไปในทางอันไม่ถูกไม่ควร โดยอาศัยความคึกคะนองของตนเป็นเหตุ แทนที่จะมีสติปัญญายับยั้งชั่งคิด แต่กลับกระทำโดยพลการ ท่านจะยอมรับผิดที่ตนกระทำหรือไม่ เมื่อพระอริยสงฆ์หนุ่มยอมรับผิดด้วยความสำนึกเต็มที่แล้ว พระภิกษุลึกลับทั้งสี่รูปก็บอกให้ท่านรับปากว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีก ต่อไปจะต้องตั้งตนอยู่ในความสำรวมให้ยิ่งกว่านี้ อย่าให้มีความผิดซ้ำสองเกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นพระภิกษุลึกลับทั้งสี่รูปก็บอกให้ท่านปลงอาบัติต่อหน้าในขณะนั้นเลย พอท่านปลงอาบัติเสร็จพระทั้งสี่รูปก็หายวาบไปต่อหน้าต่อตา และไม่ปรากฏเห็นอีกเลย ไม่รู้ว่าเป็นพระมาจากที่ไหนและมีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไร แต่ทุกรูปห่มผ้าจีวรสีคล้ำดูน่าเกรงขามมาก ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพระอริยสงฆ์หนุ่มท่านก็ปรับปรุงตัวเอง พยายามเพิ่มความสำรวมระวังลงไป ถ้าไม่จำเป็นจริงๆท่านก็จะไม่ใช้คุณวิเศษเลยจนกระทั่งทุกวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี แอดมินไม่ได้โม้เองเออเองสักนิดนะ อยากจะบอกว่ามันมีสิ่งลึกลับอีกมากมาย เกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปจะยอมรับได้ มันมีมานานแล้วด้วย มิใช่เพิ่งจะมี ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของท่าน ความจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันก็ขอฝากช่องปู่ดอน station ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ